สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายแรมโบ้ในเกม Last Day on Earth นะครับ คลิปนี้จริงๆแล้วก็จะเป็นการทำทฤษฎีต้นไม้ ตอนไม้แล้วก็ทาบกิ่งอะไรพวกนี้ใช่ไหม ลืมครับ <laughs> ผมไม่ได้เช็คดูเลยไง เนี่ยดูจากรูปทรงห้องผมดิ ถึงแม้ว่าสถานะมันจะสิบสี่ผนังใช่ไหม แต่ผมดัดแปลงมาหมดแล้วไง รอดชีวิตเข้าใจไหม ก็คือผมดัดแปลงมันหมดแล้ว เนี่ยของพวกเนี้ย มันก็เลยไม่สามารถโยกจากห้องหนึ่งไปไว้อีกห้องหนึ่งได้ไง แต่อ่ะให้เป็นข้อมูลที่มันสำคัญเหมือนกัน ที่ว่าทำไมต้องเอ่อ ทำโรงหล่อใช่ไหม อ่ะ คุณจะได้มีเจ้านี่ก่อน แท่งเหล็กแบบสามเหลี่ยมนะ แล้วก็สามารถแผ่นทองแดงหรือว่าทองแดงแบบสามเหลี่ยม เอามาทำอะไร เอามาสร้างจากเครื่องคว้านตัวนี้ ท่อนเหล็กพยายามทำเอาไว้สักประมาณหนึ่งร้อย ร้อยเส้นหรือว่าร้อยท่อนน่ะ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ ไอตัวขดลวดทองแดงอ่ะ คุณทำเอาไว้สักประมาณร้อยขดเหมือนกัน ทำอันนี้เสร็จก่อนนะ ระหว่างนั้นคุณก็สะสมแผ่นไม้อัดไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะลงศูนย์ขนส่งหรือว่า เอ่อ ลุ้นอ่ะ วัดดวงอ่ะ ว่าศูนย์ขนส่งมันจะ drop เป็นเรซินสองกระปุก หรือว่ามีลังก่อสร้างมีอะไรบ้างไหม แล้วก็ไปบวกกับการปล้นรายวัน ซึ่งมันจะได้มากได้น้อยลดระยะเวลา ได้ ไวขึ้นหรือว่าคุณจะต้องสะสมวันละหนึ่งแบบที่ผมเรียกอะ ว่าทฤษฎีนับหนึ่ง หลังจากที่คุณผ่านด่านที่สิบห้าใน สถานีรถไฟเก่าอ่ะ เออ อันนั้นแหละ คุณสะสมเอาไว้ให้ได้นะ สองอย่างนี้นะ ขดลวดทองแดง หนึ่งร้อยขด ท่อนเหล็ก หนึ่งร้อยท่อน เพื่ออะไร เพื่อที่หลังจากคุณมี แผ่นไม้อัดมากพอนะ ที่ว่าคุณเนี่ย จะอัพผนัง เพิ่มไปอีก สองผนังเป็นสิบสี่อ่ะ ก็เหมือนคุณน้องคนนั้นเลย คุณน้องผู้หญิงคนนั้นบอกว่าจะไปดูของอีกช่องนึง อ่ะผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเหมือนพาดพิงนะ ผมก็ไปชมเขาไว้เหมือนกันแหละว่าสร้างสวยแล้ว รูปทรงแบบนี้มันย้ายของได้ง่าย ไม่เหมือนของผมไง ของผมสร้างใหญ่แล้วก็ต้องดัดแปลงมาเรื่อยๆ กลายเป็นว่ามันไม่ใช่อะไรหรอก มันติดไอ้นี่ครับ คุณเห็นนี่ไหม ไอ้สายไฟอ่ะไม่ใช่ปัญหา ปัญหามันอยู่ที่ตัวนี้ ท่อ <laughs> เห็นไหม หินมันมาบัง ถ้าผมจะทำทฤษฎีนั้นให้ดูอ่ะ โดยใช้เอ่อโรงประกอบเป็นฐานน่ะ ผมต้องตัดต้นไม้ทิ้งนะ ต้นโอ๊กทิ้ง ระเบิดกำแพงใหม่ แล้วก็ต้องเดินท่อใหม่อ่ะ ซึ่งถ้าถามว่าผมจะทำไหม เพื่อมานั่งอธิบาย ถ้ายังไม่มีช่องไหนทำอ่ะ ไม่เป็นไร ผมทำให้ แต่อันนี้ในเมื่อมัน เราต้องมานั่ง เอ่อ ระเบิดของนะ ทำของใหม่ ผมว่าอย่าดีกว่า ไปดูจากช่องพวกนั้นดีกว่า เออ เอา มาเข้าสาระต่อ หลังจากนั้นเนี่ย คุณเอาท่อนเหล็กมา เพื่อทำโครงเหล็ก เพื่อทำโครงเหล็กนะ อันนี้เป็นข้อมูลนะ ถือว่าแทนคำขอโทษแล้วกัน ผมลืมดูให้ละเอียดไง เออ กลายเป็น <laughs> เดี๋ยวต้องมีสายแซะได้ว่า โอ้โห พี่ขี้โม้ว่ะ ทำไม่ได้ ก็ถ้าคนเล่นเป็นอ่ะ เขาจะดูรู้อยู่แล้วว่าโรงผลิตของผมแต่ละแบบอ่ะ รูปร่างมันแปลกไปหมดแล้วไง อ่ะ โต๊ะสำหรับอัปเกรดโดรน ใช้ทั้งหมด เอ่อ ยี่สิบโครง น่าจะเกี่ยวกับซ่อมเสาสัญญาณที่สามด้วยมั้ง พวกท่อนเหล็กแล้วก็โครงเหล็กเนี่ย จะมาไว้นะ ประมาณยี่สิบ คุณทำอันนี้ได้ก่อนนะ ทำนี้เสร็จแล้วก็คุณก็เก็บขดลวดทองแดงเอาไว้อีกยี่สิบ เพื่อที่จะเอาไปทำโต๊ะอัปเกรดโดรน เพาะแล้วก็มีเรซินอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ ยี่สิบกระปุก ทีนี้ หลังจากนั้นเมื่อคุณทำของพวกนี้เสร็จไว้แล้วอะ คุณก็ย้ายของ เอาโต๊ะ คราฟเลยครับ อีกหนึ่งชิ้นงานก็คือโต๊ะงานไฟฟ้า ซึ่งอยู่ที่ตัวนี้ อืม ห้องทำงาน เสียดายมันให้ดูไม่ได้แล้วไงเนี่ย โต๊ะงานไฟฟ้า แต่ผมจำได้ลางๆว่าน่าจะมีเรซิน มีโครงเหล็กเหมือนกัน แต่โครงเหล็กไม่แน่ใจว่าสิบหรือสิบสองนี่แหละ หรือว่ามากกว่านี้นะ แล้วเรซินก็ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน แล้วก็มีน่าจะขดลวดทองแดงไหม แต่ที่มีแน่นอนอันนึงอ่ะ ก็คือถังแดงหนึ่งถัง เมื่อคุณทำการสลับเคลื่อนย้ายใช่ไหม ให้ห้องนี้มาเป็นห้องทำงานแล้ว เนี่ยคุณก็แค่ทำตรงนี้เอง เห็นไหม เหล็กเส้นหรือว่าท่อนเหล็ก ต้องทำนะ ปีกหมุนมันต้องใช้ไง เพื่อที่จะไปซ่อมรถยกที่ศูนย์ขนส่งอ่ะ จำเอาไว้ว่าลวดทองแดงประมาณยี่สิบนะ แล้วก็ท่อนเหล็กสิบห้า คุณจะได้ปีกหมุนห้าปีก เพื่อที่จะไปซ่อมรถยก แค่นี้เอง หลังจากนั้นคุณก็เลือกกล่องขาวกล่องแดงของเยเนซิส เพื่อที่ต่อไปคุณไม่ต้องคราฟคุณก็สะสมปีกหมุนกับคอยได้เลย ง่ายไหมครับ อย่างนั้นง่ายกว่าไหม ซึ่งแน่นอนในระหว่างที่คุณสะสมของอ่ะผมมั่นใจเลยครับ เผลอๆบางครั้งอ่ะคุณอาจจะอัพผนังไล่ตามหลังได้ทันเสียด้วยซ้ำแทบจะไม่ต้องสลับของเลย แต่เอาเพื่อแทนคำขอโทษนะ ผมลืมดูจริงๆเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวหาว่านั้นเนี่ยคุณดูรูปทรงก่อนดิ มันติดของแบบพวกนี้ไงเนี่ย เห็นไหม มันเป็นรูปทรงแบบนี้หมดแล้วอะ มันไม่ใช่แบบเป็นตรงแบบว่าทรงสี่เหลี่ยมหมดแล้ว แถมผมนี่เห็นไหม เอาต้นไม้มาปลูกอะไรดัดแปลงหมดแล้วอะ ถ้าจะทำก็ต้องระเบิดหลายจุดเลยอะเพื่อที่จะให้เห็นทฤษฎีต้นไม้แบบที่ผมโม้ไว้คลิปก่อนอะ ขอโทษจริงๆนะ ถ้างั้นเดี๋ยวแทนคำขอโทษ ผมให้เลือกอะ เลือกสองสองอย่างระหว่าง ไปเอ่อบังเกอร์บราโวแบบเปิดทุกห้องเลยที่ล็อกอยู่อะโดย ใช้โดรนด้วยอะใช้โดรนด้วย กับเอ่อลง แลบแล้วกันอะ โดยใช้โดรน ซึ่งถ้าถามว่ามัน มีประโยชน์ตรงไหนอีก คุณจะได้สังเกตเห็นนะว่าจริงๆแล้วโดรนเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากนักหรอก เพราะเวลาคุณวิ่งไปวิ่งมาถ้าโดรนวิ่งตามคุณไม่ทัน มันก็ไม่ยิงเหมือนกัน ดังนั้นมันก็เปลืองแบตครับ เพียงแค่ว่าโดรน กับเอ่อ ไปใช้อยู่ที่แลบกับบังเกอร์บราโว คือน้องหมาแน่นอน มันเข้าไปในบังเกอร์บราโวไม่ได้ครับเพราะมันมีรังสีตามไม่ได้ ดังนั้นการใช้โดรนมันก็เหมือนใช้น้องหมานั่นแหละ แทนที่คุณจะเปลืองขนมหมาใช่ไหม คุณก็เปลืองแบตแทน โอเคนะเดี๋ยวผมพาไปจุดแรกเลยแล้วกันอ่ะบังเกอร์บราโวให้คุณสังเกตดูนะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่า โดรนเนี่ยควรจะเน้นแต่งในสายจู่โจมดีกว่าอย่าเป็นสายแบบ buff อ่ะไม่ว่าจะล้างสถานะหรือเพิ่มสถานะเพราะว่าคุณกดใช้ไม่ทันหรอกซอมบี้มันวิ่งเข้ามาหา เปลี่ยนเป็นใช้สำหรับแบบนี้ดีกว่าใช้สำหรับจู่โจม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บังเกอร์บราโวครับ เอาละครับตอนนี้ก็มาพบกันที่บังเกอร์บราโวแล้วนะ ผมก็จะเอามาประมาณนี้พยาบาลประมาณสี่สิบ แบตเตอรี่สำรองนะครับ ยี่สิบก้อน อันนี้จะใช้ เผื่อๆไว้ก่อนอะ เผื่อบางจังหวะอย่างที่ผมบอกก็แหละว่า เดี๋ยวคุณจะเห็นเลยว่าโดรน <laughs> ผมว่ามันไม่ไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้นน่ะ เพราะว่าแค่คุณวิ่งผ่านไอ้กองโน้นกองนี้นิดๆหน่อยๆเอง อ่ะโอเคครับ สำหรับเอ่อ ล็อกนี้นะ เลือกล็อกแล้วก็ปิดป้อมปืนเนาะ จะได้รู้ว่าในแต่ละชั้นนะมันมีอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่ คุณเห็นไหม เห็นอะไรไหม เห็นไหม เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง เห็นไหม ถ้าหากว่าเป็นแบตตัวโน้นอาจจะมีประโยชน์นะ เห็นไหม โอ๊ย อื้อหือ ทีนี้คิดว่ามันมีประโยชน์หรือยัง สำหรับคนที่ต้องการที่จะสร้างโต๊ะอัปเกรดโดรนเนี่ย อันนี้เอาดีไหมวะ เอามาทั้งทีก็เอาหน่อย เออ บางครั้งผมบอกให้คุณอ่ะอาจจะยิงไม่ทันอ่ะ ทีนี้ตรงนี้อ่ะเรียกมาอีก เห็นไหมครับ อ่ะ เห็นหรือยัง แล้วโดรนก็ไป <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยว ให้ดูวันนี้ดีกว่า จังหวะที่ใช้ปราบบอสอ่ะผมว่าน่าจะมีประโยชน์ ส่วนอันนี้เล่นแบบธรรมดาไปเลย ส่วนไอ้กระป๋องสีฟ้านั่นน่ะผมว่าน่าจะเหมือนการที่เราเรียกโดรนออกมา แล้วก็กดไปที่บริเวณตรงนี้แหละพื้นผิวรังสี โดรนอาจจะพ่นละอองลงมาแล้วก็เราก็วิ่งผ่านโดยที่เราไม่โดนอ่ะ แต่ผมว่ามันไม่จำเป็นไง เนี่ยโมเยอะจนเล่นเหมือน คนเพิ่งมาครั้งแรกๆเลย <laughs> อืม อื้อหือ อันนี้ของผมไม่ต้องกลัวไง เพราะว่าผมมีหน้ากากกันแก๊สเนาะ อื้อหือ เอาเร็ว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  ช้าจริง เอ่อ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอันนี้ แล้วก็เอาโดรน เรียกโดรนออกมา ยืนแทงเลยนะ อืม เห็นแล้วเนาะ ผมว่ามันมีประโยชน์ตรงนี้แหละ สำหรับโดรนอะ ทีนี้เราก็เก็บกลับไปเนาะ เราก็เปลี่ยนมาอันนี้อีก เออ วุ่นวายจริง ให้ได้เห็นเลยดีกว่า แต่ไม่รู้นะว่าในอนาคตอะ ไอ้ที่มันเขียนว่ากระสุนเจาะเกราะอะ จะรวม อือหือ สายผมก็จะหมดแล้วด้วยสิแบตอะ ทำไงดีเนี่ย ผมว่าไม่ทันแน่เลย โอ้ย โดนไปหมัดนึง ยกอีกแล้วอะอย่าถ่วงเวลาดิ เอาออกมาเร็ว โอ้โห ยังโดนเหรอ อืม เห็นแล้วเนาะ มันก็จะได้แบต เร็วหน่อยดิ เดี๋ยวสาย โอ้โห มันดังรัวๆเลยอะ จะทันไหมเนี่ย ตัวนี้ก่อน อ๋ออ๋อผมลืม ผมลืม ผมลืม อ๋อ เอาละครับ หลังจากผมชาร์จสายก่อนนะ สายที่เอาไว้อัดเสียงนี่แหละ ผมว่าผมจะชาร์จถ่านแค่ครั้งเดียวพอเนอะ เอาไว้ใช้ตอนปราบบอสอะ แล้วก็เปลี่ยนชุดเลยก็ได้อะ อืม ไป ไปลุยชั้นสี่กันต่อครับ แล้วก็น่าจะเป็นจุดนี้จุดหนึ่งมั้ง ก็ลองนึกสภาพดู เราต้องมานั่งกดใช้ถ่านทีละก้อน เพื่อที่เราจะกด skill อะครับ ถ่านหนึ่งก้อนต่อการใช้ skill หนึ่งครั้ง เพื่อที่จะทำการลบสถานะที่จะโดนการแผ่รังสีหรือว่ารังสีกัดอะ ผมว่ายังไงก็ไม่คุ้มหรอก แล้วไม่รู้ว่าเอ่อรู้กันหรือเปล่า ไอโอดีน craft ยากนะ คือแอลกอฮอล์ เราเก็บลูกเบอร์รี่มา craft ได้ใช่ไหม ทีนี้เราก็ต้องเอาไอ แอลกอฮอล์นั่นแหละ เอาไปใส่ ในแลบ แลบอะไรเลยว่าแลบเทคโนโลยีมั้ง ผมก็ไม่ค่อยได้ทำ น่าจะตัวนั้นน่ะ แล้วก็น่าจะใช้เซลล์พลังงาน หรือไม่ก็ใช้ถังแดงนี่แหละ ในการเป็นเชื้อเพลิงอ่ะ นี่ไอจุดนี้อีกจุดหนึ่ง ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะแจกพิมพ์เขียวตรงนี้ไหมนะ เพราะน่าเห็นใช่ไหม ที่โต๊ะมีพิมพ์เขียววางอยู่อ่ะ แต่ตอนนี้ช่างมัน เอามา โอเคนะครับ เจอแล้วเนาะ ถังแดงในตำนาน หลายคนอาจจะดีใจสำหรับผม เอาไปทำไมวะ กินเลย อ้าว เล่นจนเสร็จแล้วผมลืม เออ ว่าจะกดเอา โดรนออกมาในการช่วยยิงบอสเนอะ เออ เวรกรรม เอา ปืนออกมาทั้งหมด สิบสอง กระบอก เอ่อ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับการใช้ อาก้า ก็นี่ครับ ผมก็ใช้อาก้าไปทั้งหมด หก กระบอก นิดๆ ก็เหลือ สาม กระบอก กับอีกประมาณกระบอกที่สี่นี้เหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองกระบอกนี้ก็ไม่ได้ใช้ ไม่รู้เอามาไหม อ่ะ อันนี้ของ เอ้ย <laughs> เอ่อ ระเบิดสามลูกเองเหรอ แย่จัง อ่ะ ของก็ประมาณนี้ ที่ผมจะเอาเนาะ อ่ะ เอา เอา สีขาวด้วยแล้วกัน ยาไม่เอาแล้ว ก็เนี่ย มาอ่านตรงนี้ก่อนก็ได้ สำหรับ เอ่อ ห้องล็อกที่ปิดอยู่นะ ก็จะเป็นวัสดุคาร์บอน คาร์บอนก็ไม่ใช่อะไรหรอก คาร์บอนคอมโพสิตนั่นแหละ ที่มันจะให้ ชั้นสามก็แบตรถยนต์ ก็ตัวแบตหนึ่ง หนึ่งลูกนั่นแหละ แล้วก็ระบบทำความเย็นกระบอกแก๊สก็คือถังแดง เออ ประมาณนี้ สำหรับห้องที่ปิดอยู่นะ เนี่ย ก็ถือว่าลงครั้งหนึ่งเราจะได้ประมาณนี้ แล้วก็ถือว่าเราใช้ เอ่อ อาก้าประมาณ เจ็ดแล้วกัน อ่ะ เจ็ดกระบอก อันนี้คุ้มสุดอ่ะ <laughs> แล้วก็ ถังแดงไม่รู้คุ้มไหม แต่ที่สำคัญที่ผมว่าน่าจะทำให้คุณน้องผู้หญิงคนนั้นเหรอ เห็นเขาคอมเมนต์บอกประมาณว่า เดี๋ยวหนูเติมเก็บก็ได้พี่ พี่บอกเฉยๆแล้วกัน ว่าอันไหนมันคุ้มบ้าง อันไหนไม่คุ้มบ้าง หนูค่อยๆเติมเก็บฤดูกาล แล้วก็เดี๋ยวค่อยเลือกทำอะไรประมาณนี้เนาะ คุณน้องครับ เห็นเองแล้วนะ ว่าจริงๆแล้วโดรนเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นเลย เกมอ่ะเขาแค่ใส่มาเพื่อหลอกเราให้เราอ่ะเติมเงิน เพื่อให้เราอ่ะรู้สึกเลย ว่าเฮ้ยถ้ามีของชิ้นนี้นะ เราสามารถใช้บัฟตัวนี้นะ ในการช่วยเหลือเราอ่ะ เราจะไม่ตายนะ ในจุดจุดนั้น เราจะได้เล่นง่ายขึ้นนะ แต่ในสภาพความเป็นจริงผมบอกแล้วว่าเราวิ่งเมื่อไหร่ ออกจากอาณาเขตจุด จุดที่เอ่อโดรนมันโจมตีถึงเมื่อไหร่นะ โดรนบินตามเราครับ แล้วมันก็ไม่โจมตี เท่ากับว่าเรากดเอามาใช้งานหนึ่งครั้ง แทบจะไม่ได้ยิงเลยก็มี เข้าใจแล้วนะ เช่นเดียวกันเอาสมัยก่อน เห็นน้องหมา รถไวเลอร์อย่างเงี้ย เหมือนผมอยากได้อะ ผมก็อยากเติม แต่พอดูไปเรื่อยๆอ่ะ เขาปรับลดลงมาหมดไง ให้มันเหนื่อยง่าย แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่ว่ากัดสูงสุดที่เขาได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วก็ได้ผู้นำมาห้า กัดครั้งละสี่สิบ ผมว่าก็แรงแล้วนะ กัดสี่สิบ แล้วคุณเอ่อใช้อาวุธประชิด หรือว่าใช้ปืนยิงซอมบี้ด้วย ผมว่าประหยัดขึ้นเยอะ แต่ไม่ว่าผมพาไปที่ไหนอ่ะ ผมไม่เคยใช้ขนมเลย เพราะว่าขนมหายากครับ ของพวกนี้เขาปรับมาเพื่อเป็นเชิงธุรกิจแล้วอะ คือคุณอยากเอาไปให้ประหยัดอาวุธ ไม่ว่าจะอาวุธประชิดหรือว่าอาวุธปืนอ่ะ คุณก็ต้องเติมเงินเพื่อซื้อไม่ว่าจะเป็นแบตหรือว่าขนมสำหรับน้องหมาอย่างเงี้ย พูดง่ายๆว่าเกมเขาก็หลอกเรานั่นแหละ นะ เห็นชัดแล้วนะ ผมว่าแลบที่ท่าเรือคงไม่ต้องทำให้ดูมั้ง เพราะว่าตรงแลบท่าเรือยังไงคุณก็ต้องวิ่งครับ คุณอยู่นิ่งไม่ได้หรอก อาจจะใช้เทคนิคนี้ได้ก็คือวิ่งไปล่อซอมบี้ แล้วคุณก็วิ่งมาหลบบริเวณกำแพงอย่างเงี้ย แล้วก็ให้โดรนค่อยกดโดรนออกมา แล้วก็ให้โดรนทำการโจมตี ซึ่งผมถามตรงๆนะ คุณประหยัดปืนก็จริง แต่มันเสียเวลา แล้วก็บางครั้งอาจจะเปลืองแบตครับ เอ่อ ถ้าชอบสายแบบสายบัฟใช่ไหม ผมว่าทำโดรนเป็นแบบสายฮิวเลือดอ่ะ เออ อันนั้นอันนึงที่ผมว่ามีลุ้น แต่ผมถามตรงๆอย่างนึงนะ คุณคิดว่าเนี่ย หนึ่งช่องของคุณน่ะ ที่คุณใส่อาวุธอ่ะ คุณคิดว่าคุณจัดการซอมบี้ทันไหม คุณเล็งบริเวณต่างๆที่คุณจะวิ่งหรือว่าคุณจะไปหลบ หรือว่าทำบั๊กทันไหม เพราะว่าเราเล่นไปเรื่อยๆ อาวุธมันก็ลดความทนทานไปเรื่อยๆ ถ้าเราวางแผนอะไรไม่ดีหรือเรามัวแต่ระแวง ว่าเฮ้ยจังหวะนี้ใช้โดรนได้ไหม เอ้ยจังหวะนี้หลบทันไหมอะไรยังไง เกือบแตกนะ เห็นไหม ชั้นสามของผมอะ ผมมัวแต่ระแวงว่าเอ้ย ยังไม่ได้ใส่โดรนเลย เห็นไหม ด็อกเตอร์เดรกเดินเข้ามาหา เฮ้ย สายที่ใช้อัดเสียงเนี่ยกำลังจะหมด แบตกำลังจะหมดเนี่ย มัวแต่ระแวง อันนั้นผมเกือบแตกจริงๆนะ ไม่ได้ทำเอาฮานะ อ่ะโอเค แต่ถ้าชอบอยากได้ ผมก็ให้คำตอบไปแล้วที่คลิป เอ่อ ประมาณ ห้าสิบ นาทีอ่ะ ว่าอันไหนมันเป็นยังไงแล้วคุ้มไหมที่จะใช้ แต่สำหรับผมนะ ผมบอกแล้วมันเป็นมีประโยชน์สูงสุดก็คือแต่งด้านจู่โจม เอาไปยิงป้อมปืนแค่นั้นเอง เออ เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เล่นให้ดูแล้วเนาะ ส่วนเอ่อสำหรับทฤษฎีต้นไม้อันนั้นน่ะ ผมก็บอกไปแล้ว ว่าขอโทษด้วยแล้วกัน <laughs> ผมเอ่อเดี๋ยวนี้ประมาณเกือบปีแล้วอะที่ผมเข้าไปแค่ปล้นรายวัน ลืมลืมไปเลยอะว่าเอ่อโรงผลิตแต่ละชนิดของผมอะผมปรับรูปร่างหมดแล้ว มันก็เลยถ้าจะทำทฤษฎีนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งอะผมก็ต้องสร้างใหม่ ซึ่งผมไม่ทำหรอก <laughs> ต้องขออภัยนะ ยังไงก็ไปดูช่องอื่นก่อน ถือว่าให้ให้ความรู้ในอีกแบบหนึ่งว่าควรจะสะสมอะไรไว้บ้าง แล้วก็ที่สำคัญดูสภาพแล้วอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้ว เพราะว่าสายที่ผมใช้อัดอยู่เนี่ย เหมือนแบตมันจะเสื่อมไปแล้วอะเพราะมันเป็นของแถมที่ติดมากับโทรศัพท์เนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมก็หาวิธีแก้ไขเรื่อยๆ ส่วนถ้าสงสัยอะไรยังไง คอมเมนต์ถาม ผมจะคอมเมนต์ตอบ ถ้าไม่เข้าใจก็บอกพี่ทำคลิปอธิบายด้วยได้ไหม ผมก็ค่อยย้อนกลับมาทำให้อีกทีนึงแล้วกันเนาะอ่ะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ สวัสดีครับ